นี่ได้จัดโต๊ะแล้วนะคะ พระเจ็ดองค์นะคะ ลูกชิ้น 6 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปถวายไก่กัน
ส่งให้น้อง
ฮะอันหน่อไม้กับอันเห็ดเผาะเพิ่นค่ะ อันนี้เป็นของแม่นิรุบลนะคะ พระอาจารย์ ไก่ 6 กิโลแล้วก็อันลูกชิ้น 6 กิโลหนูทำแบบนี้ อันนี้ของหนู 1,000 เด้อช่วยพระอาจารย์ สาธุค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่นรุบลนะคะแม่
เอาสาธุ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ฮะ เก้าอี้นั่งเก้าอี้แล้วลูก เอาตัวนั้น เก้าอี้ค่ะ แขกมาแต่เช้าเลย <laughs> กกอกคิตตี้ยังไม่ทันได้ลงมานะ กกอกต้องกินข้าวก่อนค่อยลงมา แขกมาถึงแล้วอนุโมทนาสาธุแขกด้วย มาถึงก่อนชาวบ้าน ชาวบ้านก็ทีมมาวัดนะคะเนี่ย ค่ะ มีทีมงานของพี่ใหม่บอดี้นะคะ จากเมืองไอร์แลนด์นะคะ มาช่วยพระอาจารย์ 20,000 บาทนะคะ เอาเข้าไป เอา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็ถ่ายรูป ได้บุญเยอะละ สาธุ
เอางูเร็วได้เด็
เอา
ยังไม่ได้ถ่าย
โอ้โห
เอ้ยน้อง
มันทำอะไรลีลาลีลาดูไม่ลีลานะเชิญค่ะพระอาจารย์ไปสาธุค่ะ ขอบคุณแม่เจมส์ด้วยนะคะ พี่ใหม่บอดี้และทีมงานเมืองไอร์แลนด์นะคะ สาธุบุญด้วย สาธุค่ะ ไปพระอาจารย์ฝากไว้ตรงนี้เด้อเดี๋ยวมาเอาโบฟูเหมือนเพื่อนเลย
เขียนอย่างนามละครเด้อ ยะวาริวหาปู ราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาน ยันโทปนาราโสยถามเนโจติราโส ยะถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารายุโนวาระโต ทิโร วันนาโตปฏิภาณโตสุขัสสนาตาเวทาวิสุขังโส อธิกาจติอายุนันตวาพรังวันนังสุขัญญปฏิภาณโตติกายุยาสัง โหติยาตยานุปปาชติ ติมวะตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต อวุญญกาเมนะเอเมนะอุริเสนะยะกิปังสุรปิติวัตนุมาทานาเอทานาเอสันตาเอหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเอวยะตจตุภเวภเวอุโยเยตังสติปัญญาสันเลโกริยมินามาลาลวันตุโลกาสังกตุญจวิสุเมพุทธติภาวะโรนาโนธัมโมนาโนวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตจารุมะมังเตสุตมานุภาวินามาโลกาสังรพันตุมา Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ